แกงอยู่จ้ะนี่ ได้อยู่ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 1 มิถุนายนจ้ะ ฝนตกเบิดมื้อเมื่อวาน ก็เลยสิมาเบิ่งเห็ด แบบยามมื้อคืนก็ตกเบิดคืนเนาะ ป่าก็เปียกๆ แค่ไปเบิ่งกันจ้ะว่าสิพ้อบ่มื้อนี้ เห็ดเผิ้งหวานกำลังขึ้นจ้า โดนแท้ละ อีแม่ก็สิเอาดอกนี้ก่อนนะ ดอก โอ้ย ได้อยู่จ้าเบิ่ง โอเค หอยกระแทกหอย อันนี้ดอกหนึ่ง พี่น้อง ดอกนี้กำลังสิขึ้นจ้าเบิ่ง เอ้ย แม่สิบ่เอาดอกนี้ สิปล่อยนางไว้ก่อนนะ ตั้งข้อมออยู่แหม แต่ว่ามันโดนแทะอยู่เด้ เนี่ย โอ้ย มาแล้วนะคะ ได้อยู่จ้าเบิ่ง นางโดนแทะแต่ก็ได้ โอ้ ข้างบน แต่ว่าข้างบนอัน น่าจะบ่ได้แล้วมั้ง น่ะ เบิ่ง นางโดนแทะเป็นแฝด แต่ว่าบ่เอาหรอกจ้ะ ไปให้หอยกินซะแล้ว อันนี้แม่นบ่ อันนี้ก็โดนแทะไปแล้วค่ะ สองสามดอก เนี่ย ได้สองดอก นี่แม่ตัดขาแล้ว กำลังสิออกเต็มเลย แต่แม่ก็สิยังบ่ทันเอาเขาดอกเนาะ เต็มเลยจ้ะ เอาออก เอาเป็นบางดอกออก เนี่ย ซุมนี้บ่เอา เต็มเลยค่ะ โอเค ดอกนี้ ต้องค่อยๆ ย่างข้ามเข้าไป เพราะว่า ขามันโอเคอยู่ โอเคอยู่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ โอเคอยู่ ขึ้นอยู่ นี่แม่สิเลือกเอาแต่ประมาณนี้ เบิ่งเฒ่าแล้วก็มี ว่าไหนแม่บ่เห็นเด้ บ่ได้ย่างขึ้นมาฮอดพี้เนาะ มันปล่อยไว้คราวเดียวมันก็ใหญ่ ถืกฝนเนาะจ้ะเนาะ แป๊บเดียว แป๊บๆ ก็ใหญ่แล้ว โอเค เฒ่าคราวเดียว ก็สิเลือกเอา ซุบ ซุมนี้ก็สิปล่อยเขาไว้ เอาเป็นบางดอกซื่อๆ เนี่ย โอเคจ้ะ โอ้ย ใต้ใบไม้ กะต่าสิขวมบ่นี่ ใต้ใบไม้ขามันอวบๆ อยู่เลย ขามันใหญ่อยู่ นี่ก็สิปล่อยไว้ ฝนตกดีให้ ก็เลยขึ้น ถ้าอีกบ่โดนดอกคิดว่าเห็ดเผิ้งก็สิมาหลายคือกันจ้ะ เพราะว่าฝนตก ก็มันก็อุ่นพร้อมเนาะ ฝนตกแล้วก็อากาศก็อุ่นขึ้น เห็ดก็สิออกหลายขึ้นจ้ะ โอเค เริ่มดอกใหญ่ละ ฝนตกใส่ดูเลย มันบาน มื้อนี้แม่บ่เห็น บ่ได้ขึ้นมาฮอดพี้นะ สองมื้อที่แล้ว บ่ได้ขึ้นมาฮอดพี้จ้ะ มันเริ่มสิเฒ่า เพราะว่ามื้อ บ่มามื้อสองมื้อ ถ้าฝนตกคักๆ แป๊บเดียวใหญ่บาน บานเฒ่าถิ่มเลยจ้ะ มื้อก็ฝนตกซุมื้อซุมื้อ เฮาก็เข้าป่าบ่ได้เนาะ มันอยากบานจักหน่อย เพราะว่าฝนตกทุกวัน เดี๋ยวไปตัดขาอีก มันเปื่อยแล้วก็มีแล้วพี่น้อง เพราะว่าตกเบิดคืน ของเจ้าบ้าง แดดส่องตรงนี้ แดดอันนั้นพอดี อยู่ในใบไม้ โอเค ดอกนึง ใต้ไม้ ต้องเบิ่งดีๆนะอยู่ใต้ๆเห็นจ้าเห็นบ่ แล้วอันนี้ เข้าไปซะ ดอกใหญ่ขาอวบอวบ ต้องจะเบิ่ง ดอกหนึ่งตานี่มันออกห่างๆ แต่ว่าขา นั่งยังไงเด้ โอเค อีกแล้วดอกที่สาม โดนแทะไปนะคะซัมเมอร์สตาร์ฟิน แต่ก็ได้อยู่จ้าบ่ พุ่นหาอีแม่เห็นอยู่ข้างหน้าโดนแทะ ที่บ้านนางโดนแทะแน่ๆชอบ อุ้ยดอกบักใหญ่หนึ่งดอกนี่ แต่ก็ถึกแทะไว้แล้วจ้าแฝดสาม อุ้ย หัวขาดอันนี้ แฝดสามนะคะเอาคือเอาอันนี้ก็โดนแทะไปแล้ว โดนแทะไปแล้วนะคะ มันเป็นเห็ดแหลกดีอยู่
เนาะ
จะได้แกงอยู่จ้ะนี่ ได้อยู่แค่ หอยไม่เห็น โอ้ยแกก็โดนแทะแต่ก็โอเคอยู่ โอ้ย กำลังสิมาค่ะได้แกงหน่อยนึงอยู่จ้ะเห็ดเหลืองกำลังสิออกหลายอยู่ใส่แม่เก็บเอาแต่ดอกใหญ่มันเนาะจ้ะ แล้วก็เห็ด เฟิงหน้าฮ้อนก็กำลังสิมาจ้ะ โอเคจ้าสวัสดีจ้า